ขอบคุณคุณสามีนะคะ Thank you so much ซี เจ Walker. So วันนี้นะคะเราจะฝึก partner โยคะไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าคุณสามีว่างนะคะ หรือเป็นเพื่อนรักของเราเป็นคุณแม่ของเราก็ได้นะคะทำไมต้องมีการฝึก partner โยคะโดยเฉพาะเนาะคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วเตรียมนะคะที่จะ คลอดเนาะไม่ว่าจะคลอดแบบธรรมชาติหรือจะผ่าคลอดสิ่งสำคัญอ้อเชื่อเลยว่าคุณแม่ต้องการกำลังใจนะคะ ความมั่นใจจากคุณสามีจากคุณแม่ของเราจากเพื่อนรักของเรานะคะ มาฝึกกันเลยค่ะ ถ้าใครที่ สามารถเข้ามาฝึกพร้อมกันได้ใน Zoom นะคะ ตอนนี้ใน Zoom ครูก็ รอเช่นเดียวกัน แต่เอาเป็นว่าเริ่มแรกกันเลยนะจ๊ะ เราจะนั่งนะคะอยู่ในท่าขัดสมาธิในท่าผ่อนคลายนะคะ ต้องบอกก่อนว่า ดิฉันจะทำหน้าที่เป็นสามีนะคะ แล้วสามีดิฉันทำหน้าที่เป็นคนท้อง สังเกตจากพุงของมัน So you're gonna act as a pregnant woman. Alright. So เริ่มแรกนะคะ นั่งในท่าที่ผ่อนคลาย หันหน้าเข้าหากันนะคะ Keep your hands relax. Maybe just hold your baby. Relax your hands, relax your hands, baby, relax your hands. ผ่อนคลายนะคะ หน้าที่ของคุณสามีก็คือการที่เราคอยนวดให้ภรรยาของเรานะคะ ให้เขาได้ผ่อนคลาย แต่การที่เขาจะผ่อนคลายสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ควรนวดช้าๆนะจ๊ะ นวดไปเบาๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หน้าที่ของสามีก็คอยนวดให้ภรรยานะคะ หรือถ้าเป็นเพื่อนรักของเราเนาะ ให้เขาผ่อนคลายนะคะ การที่เขาเนี่ยนั่งและอยู่ในท่าหลังตั้งตรงนะคะ นอกจากจะเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้เข้าออกได้ง่ายขึ้นสู่ปอด แล้วก็สู่ลูกในครรภ์ สิ่งสำคัญก็คือในท่านี้เนี่ยยังช่วยให้เขามีเขาเรียกมีสตินะคะ รู้ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ So keep your eyes open slightly and keep your hands like this. ต่อไปก็เป็นท่าพนมมือนะคะ So relax your shoulder. We're gonna say the word Om together for three rounds. Okay, so we're gonna say this word when you exhaling. สำคัญที่สุดก็คือตอนที่เปล่งคำว่าโอมนะคะ ให้มองหน้ากันไว้ ถ้าจะหัวเราะก็หัวเราะออกมาได้เลยนะคะ การหัวเราะก็คือเป็นการเพิ่มสารแห่งความสุขเนาะ หายใจเข้าลึกๆ โอม โอ โอ เยี่ยมมากโอเค so keep your hand on the top of your shoulder and rotate your shoulder คราวนี้ก็ค่อยๆหมุนไหล่นะคะ ไปพร้อมๆกันช้าๆ ให้เราเป็นเหมือนกระจก so I'm gonna be your mirror okay five four สาม สอง หนึ่ง หมุนกลับค่ะ reverse five do slowly my love four three two and one หายใจเข้าลึกๆ so raise your arms up touching my hand hold my hand take a deep breath inhale and exhale we're gonna sway to one side back to the center we're gonna sway to the other side back to the center one more time หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก Okay, so take a deep breath. Just hold only this one. Now keep the other hand up. So you're gonna twist to the left side. หายใจเข้าลึกๆ <sighs> แล้วค่อยๆนะคะ So come back, we change the other side. Inhale and exhale. Two more อีกสองรอบนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก อีกหนึ่งรอบหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออก And slowly back to the center. Take a deep breath. Inhale. Exhale. So when we inhale, we're gonna raise the arms up. Alright. So inhale. หายใจเข้ายกแขนขึ้น เหยียดแขน เหยียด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  Look up, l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 ook up. And exhale หายใจออก One more time. Inhale. And exhale. Good, good. So the next one, I want you to go to the all four. ในท่าต่อไปนะคะ ต้องบอกกันว่าถ้าใครเข้ามาดูนะคะ ดิฉันแอคเป็นคนสามีนะคะ อันนี้คือเป็นคนท้องนะจ๊ะอ้ายลูกในครรภ์กี่สัปดาห์แล้วคะ Third trimester ไตรมาสที่สามโอเค so C J is gonna be in all four. So you keep your palms and your knees on The cushion in this position. So facing to one side. Uh-huh. Keep your knees apart. Yes. You want to keep your hands on the top of this one. Yep. Good, good. Look at me. Inhale and exhale, round and round your back. Look down. ท่า cat cow stretching นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก มองหน้าขวดดีกว่า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก อีกสองการหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก อีกหนึ่งข้าง หายใจเข้า และหายใจออก So slowly from here you start to circle your hip. Circle from one side to the other side. ให้คุณภรรยานะคะ ค่อยๆหมุนสะโพก เวลาที่เราหมุนสะโพกแบบนี้นะคะ จะช่วยผ่อนคลาย โดยเฉพาะคุณแม่ที่อาจจะมีอาการปวดตรงหลัง โดยเฉพาะหลังส่วนล่างนะคะ หน้าที่ของเราก็คือใช้ฝ่ามือแล้วค่อยๆช่วยในการดัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค and now reverse แล้วก็ค่อยๆหมุนกลับนะคะ Very good, very good, my baby. <laughs> คุณแม่เก่งมากเลยค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ โอเค Take a deep breath สำหรับนะคะ คุณคุณสามีหรือคุณแฟนหรือคุณแม่ของเราถ้าจะช่วยนวดตรงหลังนะคะ ใช้ตรงอุ้งมือนะคะ ในการที่จะมาจับตรงโดยเฉพาะนะคะ ตรงเขาเรียกว่ากระดูกก้นนั่งของเราแล้วค่อยๆดันขึ้น หายใจเข้า หายใจออก So take a deep breath, inhale and exhale. ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆผ่อนคลายนะคะ So right now I want you to just relax here and relax in child pose. สำหรับคุณแม่ท้องนะคะ อ้ออยากให้ใช้หมอนข้างนะคะ So rest on your chest. Yes, good, good. Relax your hands by your side. You may turn your face to one side. Okay.
อย่าลืม นี่ยังแอคเป็นคุณเป็นคุณแม่ท้องอยู่นะคะ เวลาอยู่ในท่านี้หาหมอนข้างนะคะ ให้เขาลองตั้งแต่ตรงช่วงของลิ้นปี่ขึ้นไปนะคะ แล้วพยายามเงยหน้าไปทางด้านใดด้านหนึ่ง มีพื้นที่ระหว่างท้องนะคะ แล้วอยู่ตอนนี้แหละที่คุณสามีนะคะ หรือคุณแม่ของเรา หรือคุณเพื่อนของเราช่วยในการผ่อนคลาย ในการที่ช่วยในการผ่อนคลาย โดยเฉพาะในช่วงที่คุณแม่เจ็บครรภ์คลอดนะคะท่าแบบนี้ช่วยผ่อนคลายได้ดีมาก แต่อย่าลืมว่าเราควรจะฝึกไปแบบช้าๆผ่อนคลายนะคะ ไม่จำเป็นต้องรู้จักวิธีการนวด แต่รู้จักที่จะผ่อนหนักผ่อนเบานะคะ ถ้าเรานวดคุณแม่ท้องเร็วจนเกินไป ก็อาจจะมีผลให้คุณแม่ท้องเนี่ยหายใจเร็วขึ้น ดังนั้นการที่เราขยับมือช้าๆแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการบอกสัญญาณว่าทุกครั้งที่มีการหายใจเข้าหายใจออก เราจะสัมผัสแล้วกดไปตรงหลังที่หลังเขาเบาๆช้าๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ so take a deep breath inhale and exhale let go so let go all the tension and listen to my voice okay inhale and exhale let go หากคุณแม่เนาะรู้สึกเจ็บครรภ์คลอดมากๆ หน้าที่ของเราก็คือการที่เราคอยเบี่ยงเบนความสนใจจากการเจ็บปวดนั้นๆ ให้มาสนใจเสียงของเราว่าตอนนี้ให้หายใจเข้านะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เยี่ยมมากนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจตลอดนะอ่ะคุณแม่ซีเจคะหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ค่อยๆนะคะ ทำไปช้าๆแบบนี้เรื่อยๆ โอเค and slowly come up yep next one we're gonna do the chair pose มีท่าหลายท่าที่ช่วยให้การคลอดเนี่ยนะคะ เป็นไปได้ง่ายขึ้น so come up slowly โอเค สำหรับท่าต่อไปนะคะ เราจะหันหน้าเข้ามาหากัน so keep your feet wider than your hip width apart โอเค หายใจเข้าลึกๆ เหยียดแขนขึ้น หายใจออก ค่อยๆ วาดแขนลง so give me another three round inhale and exhale two more deep breaths let me be your mirror โอเค เป็นกระจกให้คุณแม่นะคะ ให้เขาค่อยๆ ขยับขึ้นลงเบาๆ ช้าๆ เราฝึกไปด้วยกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆ <laughs> หายใจออกช้าๆ โอเค so from here hold my hand hold my hand เหยียดแขนให้ตรง so keep your arm straight keep your feet a little bit wider We're gonna do the chair pose. So inhale slowly, keep your knees bent, and exhale up. โอเค เราทำสิบรอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออก พยายามเหยียดแขนให้ตรง พยายามดึงแขนนิดนึงนะคะ So keep your arm straight, keep pulling my arm slightly. Yes. Okay. Inhale. Exhale. Another five rounds. Inhale and exhale. Five. Four. Three. Two. Now we're gonna hold. I'm gonna count to ten. โอเค เราจะค้างในท่านี้นะคะ ค้างท่าอย่าค้างการหายใจ So keep breathing, hold the position, not the breathing. หนึ่ง สอง ดึงแขนไว้ สาม สี่ ห้า หก Are you okay? เจ็ด แปด ลงลึกนิดนึง เก้า and come up slowly. Good job.